ค่ะ สาวอิสานหลานพ่อแลจ้า มื้อนี้มีเมนูมาสู่พี่น้องกินอีกแล้วจ้า แกงเห็ดนะจ๊ะเนาะ นี่แกงเห็ดฟางจ้ะ หลานพ่อแลไปตลาดได้เห็ดฟางมาจ้ะ กินข้าวแลงนะจ๊ะเนาะ อันนี้หลานพ่อแลต้มน้ำ ตำหอมพริก แล้วก็ใส่อันตะไคร้ไว้แล้วนะจ๊ะเนาะ หลานพ่อแลใส่บักขามเปียกลงไปจ้ะ แกงส้ม แกงส้มๆ ซดน้ำนะจ๊ะเนาะ แบบบ้านๆ เฮาจ้ะ แล้วก็หลานพ่อแลใส่เห็ดลงไปเลยจ้ะ ใส่เห็ดลงไปแล้วหลานพ่อแลก็สิปรุงรสเลยนะจ๊ะเนาะ ใส่น้ำปลาแดกจ้ะที่นี่ ใส่น้ำปลาแดกลงไปเลยจ้ะ ขาดบ่ได้เลย อาหารบ้านเฮานะจ๊ะเนาะ สามช้อนจ้ะ จักนัว แล้วก็ผงนัวจ้ะ ชูรสนะจ๊ะเนาะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ น้ำปลานะจ๊ะเนาะ น้ำปลานิดนึงจ้ะ จ้า เดี๋ยวรอให้มันสุก เดี๋ยวเรามาใส่ผักอีตู่กันนะจ๊ะเนาะ ค่ะ สุกแล้วนะจ๊ะเนาะ นี่ หลานพ่อแลซิมเบิ่งแล้วจ้ะ แซ่บแล้วจ้ะ แกงเห็ด แกงเห็ดเฟียงแบบบ้านๆ เฮาเลยจ้ะนี่ ส้มป่อยลอยจ้ะนี่ หลานพ่อแลก็สิอัน เอาผักอีตู่ใส่แล้วเนาะจ๊ะเนาะ ผักอีตู่ใส่แล้วก็สิปิดไฟเลยจ้ะ ผักอีตู่ใส่ลงไปเลยจ้ะ หอมผักอีตู่ขนาดเลยจ้ะ ไปค่ะ กินกันจ้า